สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่เอกณัฏฐ์ The Tarot Reader นะครับวันนี้เราก็มาถึงไพ่ใบที่ 5 นะครับในชุดของไพ่ชุดใหญ่หรือว่าไพ่ Major Arcana นั่นเองไพ่ ใบที่ 5 นะครับชื่อว่าไพ่ The Hierophant นะครับก่อนอื่นที่เราจะไปดูความหมายของไพ่ The Hierophant หรือกับ concept ของไพ่ The Hierophant นะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ไพ่ The Hierophant นะครับก็คือไพ่พระสังฆราชา พระสังฆราชานะครับเป็นตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวแทนของ การที่มีคนเคารพนับถือเป็นตัวแทนของการที่มีคนเชื่อฟังนะครับ เป็นตัวแทนของพลังอำนาจเป็นตัวแทนของคนที่มีอิทธิพลกับความคิดของคนคนอื่นพลังอำนาจของ The Hierophant นะครับจะไม่เหมือนพลังอำนาจของThe Emperor นะฮะก็คือไพ่ที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้นะครับก็คือไพ่ใบที่ 4 นั่นเองพลังอำนาจของ The Emperor นะครับก็เป็นพลังอำนาจที่ว่าคนเห็นแล้วต้องกลัวคนที่ต้องยอมสยบอยู่แทบเท้าคนที่มีพลังอำนาจที่แบบค่อนข้างที่จะเป็นเผด็จการซะมากกว่าแต่ว่าพลังอำนาจของ Hierophant ครับเป็นพลังอำนาจที่ว่าคนยอมสยบเพราะว่าเป็น อำนาจที่ว่าคนยอมศรัทธาด้วยตัวเองไม่ต้องไปบังคับแต่อย่างใดนะครับเป็น พลังอำนาจคนละเขาเรียกว่าเป็นพลังอำนาจคนละอย่างกัน ไพ่ The Hierophant ครับหรือว่าไพ่พระสังฆราชาเนี่ยครับมีอิทธิพลของธาตุดินครับ อิทธิพลของธาตุดินดังนั้นก็เป็นไพ่ที่ว่าคนที่ได้อิทธิพลของธาตุดินเนี่ยก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมั่นคงเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะไม่วอกแวกอะไรง่ายนะฮะแต่ว่าก็เปลี่ยนแปลงความคิดอะไรก็ยากอยู่แล้วก็ที่สำคัญครับก็มีอิทธิพลของ ราศีพฤษภเข้ามาพฤษภก็คือตัวแทนของวัว ดังนั้นวัวครับก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างจะทำอะไรช้าเป็นคนที่หนักแน่นก็จริงครับแต่ว่าเป็นคนที่จะไม่ค่อยเปลี่ยนอะไรมากดังนั้นยิ่งมาบวกกับอิทธิพลของพลังงานของธาตุดิน คนที่ ได้รับพลังงานของ The Hierophant ครับหรือว่าคนที่เปิดไพ่ออกมาอยู่ในสถานะของเจ้าชะตานะครับก็แสดงว่าเป็นคนที่หนักแน่นมั่นคงเป็นคนที่เชื่ออะไรแล้วค่อนข้างที่จะเปลี่ยนยากหรือว่าเชื่อแล้วเชื่อเลยถ้าปักใจเชื่ออะไรสักอย่างนะครับจะไม่ค่อยเปลี่ยนเป็นคนที่ เขาเรียกว่าไม่ค่อยโลเลนะฮะแต่ว่าค่อนข้างที่จะหัวโบราณนิดนึงเป็นคนที่ค่อนข้างจะอุดมอนุรักษ์นิยมมีค่อนข้างที่จะมีอะไรที่อยู่ในอุดมคติของตัวเองแล้วก็ยึดมั่นถือมั่น ดังนั้นนะครับถ้าเรามาดูในสัญลักษณ์ที่หน้าไพ่ยิปซีนะครับเราก็จะเห็นว่าเป็นไพ่ของนักบวช คนหนึ่งนะครับนั่งอยู่ในมหาวิหารก็คือเสานะครับก็จะมีความวิจิตรงดงามเหมือนใน วิหาร อันใหญ่โตนะครับแล้วก็จะมีสานุศิษย์นะครับมากราบไหว้มีคนมาดูแลนะครับมีคนที่มาเคารพเข้ามาศรัทธาแล้วก็นิ้วที่ของ พระสังฆราชานะครับชี้ชู2นิ้วนะครับชี้ขึ้นไปบนสวรรค์ก็แสดงว่า คนคนนี้นะครับหรือว่าอิทธิพลของไพ่พระสังฆราชาเนี่ยก็แปลได้ว่าเจ้าชะตาเนี่ยสามารถติดต่อกับสิ่งลี้ลับได้ติดต่อกับเทพได้ติดต่อกับสวรรค์ได้หรือว่าเป็นคนที่นำความลับของสวรรค์มาเปิดเผยหรือว่าเป็นคนที่สามารถสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ แล้วก็สัญลักษณ์ในมืออีกข้างหนึ่งนะครับที่ถือคทาแล้วก็เป็นอย่างที่ผมบอกนะฮะคทาก็คือตัวแทนของอำนาจแต่ว่าอำนาจในที่นี้ของพระสังฆราชาครับเป็นอำนาจที่ว่าไม่ได้บังคับคนอื่นให้มาเชื่อถือหรือว่าเป็นบางอำนาจที่ ใช้ตำแหน่งหน้าที่ในการบังคับแต่ว่าเป็นอำนาจที่ออกมาจากตัวเองทำให้คนอื่น เขาเรียกอะไรอ่ะคือน้อมรับอ่ะน้อมรับด้วยใจนะครับก็คือศรัทธา แล้วก็เป็นคนที่ไม่ต้องบังคับให้ใครมาศรัทธาก็มีคนเข้ามาศรัทธาเขามีคนมานับถืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เป็นสัญลักษณ์ที่เป็นคทาที่มีเครื่องหมายเกี่ยวกับทางด้านศาสนา นะฮะแล้วก็เสื้อคลุมนะครับก็อย่างที่บอกเป็นสีแดงแล้วก็มีสีขาวสีขาวก็สื่อถึงความบริสุทธิ์นะครับแล้วก็มีเครื่องหมายของสัญลักษณ์ที่เป็นในเรื่องของศาสนาเข้าไป แล้วก็พระสันตะปาปานะครับไม่ใช่พระสันตะปาปาดิ ไพ่พระสังฆราชานะครับจริงๆจะบอกว่าพระสันตะปาปาก็ได้นะเพราะว่าพระสันตะปาปาก็คือเป็นประมุขของคริสตจักรนะฮะแต่ว่าผมไม่อยากจะ พูดไปถึงศาสนาใดศาสนาหนึ่งดังนั้นก็ใช้คำว่าพระสังฆราชาพระสังฆราชาเนี่ยเป็นตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเป็นตัวแทนของที่เป็นฝ่ายจิตวิญญาณแต่ว่าพระสังฆราชาจะต่างจากไพ่ฤาษีก็คือพระสังฆราชานะครับไม่ได้ปลีกตัวออกจากทางโลกนะก็คือยังอยู่ในทางโลกอยู่ยังติดต่อสื่อสารยังมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นนะครับแต่ว่าก็จะออกแนวในแนวที่ว่าเป็นคนมีความรู้เป็นคนมีความสามารถแล้วก็เป็นคนที่คนอื่นให้การยอมรับนับถือ เป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่ด้วยเป็นคนที่สามารถสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่หรือว่าบางครั้งอยู่ในสถานะเจ้าชะตาก็จะบ่งบอกว่าเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองหรือว่าเป็นคนที่แคล้วคลาดนะครับตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นั่นเอง คราวนี้มาดูในส่วนของกุญแจนะครับตรงเท้านะครับกุญแจเป็นตัวแทนของการติดต่อสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ดังนั้นไพ่ของพระสังฆราชานะครับจะเป็นพลังงานที่เป็นพลังงานที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นพลังงานในด้านบวกเป็นพลังงานที่บริสุทธิ์เป็นพลังงานที่ยิ่งใหญ่นะครับ เพราะว่าจริงๆไพ่ที่สามารถติดต่อกับ พลังงานที่เหนือธรรมชาติได้อย่างเช่นถ้าย้อนกลับไปในไพ่ The High Priestess นะครับก็สามารถติดต่อกับพลังงานเหนือธรรมชาติได้แต่พลังงานเหนือธรรมชาตินั้นน่ะไม่ได้เป็นพลังงานที่ อาจจะเป็นวิญญาณก็ได้อาจจะเป็นเทพก็ได้ครับแต่ว่าถ้าเป็นพระสังฆราชานะครับเป็นเทพแน่นอนครับจะเป็นฝ่ายเป็นพลังงานหรือว่าเป็นวิญญาณหรือว่าเป็นสัมภเวสีอย่างอื่นไม่ได้นะครับก็จะเป็นพลังงานในฝ่ายเทพนั่นเอง คราวนี้นะครับ ลองดูภาพรวมของไพ่ The Hierophant นะครับก็จะเป็นเรื่องของจะเป็นสีแดงสีขาวซะส่วนใหญ่ดังนั้นก็คือพลังอำนาจแล้วก็เป็นพลังอำนาจในเชิงที่ดีนะครับ ดังนั้นมาดูในแง่ความหมายของ คนที่ได้พลังงานของ The Hierophant นะครับข้อดีของเขาก็คือเป็นคนที่มีความรู้เป็นคนที่มีคุณธรรมเป็นคนที่เขาเรียกว่าถือศีลก็ได้นะฮะเป็นคนที่ ไม่อยากจะทำอะไรผิดหรือว่าเป็นคนที่ไม่ชอบจะทำอะไรผิดถ้าอะไรผิดๆเข้ามาหรือว่าอะไรที่มันไม่ดีหรือว่าอะไรที่มันเป็นเรื่องของการฉ้อโกงหรือว่าแม้แต่การโกหกเล็กๆน้อยๆคนที่มี พลังของ The Hierophant นะครับเขาก็จะไม่ทำเด็ดขาด คนคนนี้ครับเขาจะรังเกียจการทำไม่ดีหรือว่าการทำชั่วทั้งปวงนะครับ แล้วก็จะมีความโอบอ้อมอารีนะครับแล้วก็จะเป็นคนที่เห็นอกเห็นใจคนอื่นนะครับเป็นคนดีแล้วก็ จะเป็นคนที่ชอบทำบุญทำกุศลหรือว่าเป็นคนที่ชอบปฏิบัติธรรมก็ได้แล้วก็ในส่วนของ ความหมายอย่างอื่นนะฮะอาจจะเป็นคนที่ชอบในการในเรื่องของศาสนาในเรื่องของจิตวิญญาณอะไรอย่างนี้ก็ได้นะฮะหรือว่าเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง เป็นคนที่มีคนนับหน้าถือตาเป็นคนที่มีคนเคารพนับถืออย่างนี้ก็ได้นะครับคราวนี้เรามาดูในเรื่องของงานนะครับถ้าเป็นในส่วนตำแหน่งของงานนะครับก็คือจะเกี่ยวของการทำสาธารณกุศล การทำ อะไรก็ได้นะฮะที่ว่าทำให้คนอื่นได้ประโยชน์อย่างเงี้ยนะฮะหรือว่าเป็นครูบาอาจารย์ก็ได้เพราะว่าจะเป็นคนที่มีความรู้เป็นคนที่มีความสามารถแล้วก็มีคนอื่นนับถือนะครับในส่วนของเงินนะครับเงินเนี่ยส่วนมากคนที่ได้ไพ่พระสังฆราชานะครับถ้าถามในตำแหน่งเงินว่าจะมีเงินไหมจะอะไรไหม บอกเลยว่าไม่มีนะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนที่เป็นนักบวชครับค่อนข้างจะไม่ค่อยแสวงเงินแล้วก็ คนที่มีพลังของไพ่ The Hierophant อยู่ก็จะไม่ค่อยคิดเรื่องเงินเท่าไหร่นะฮะก็คือมีก็ได้ไม่มีก็ได้ก็คือพออยู่พอกินไปนะฮะแต่ว่าจะมองในแง่ของการที่จะทำเพื่อคนอื่นมากกว่า ถ้าพูดในเรื่องของความรักนะครับคนที่ ได้พลังงานของไพ่พระสังฆราชานะครับก็จะไม่คิด กับเรื่องเงินไม่คิดไม่พอนะฮะเรื่องของความรักก็อาจจะไม่คิดเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยได้มองหาละฮะหรือว่าถ้าถามว่าถ้าจะได้คู่ก็อาจจะได้คู่ที่มีอายุต่างกันเยอะๆไปเลยนะครับหรือว่าจะได้เป็นคู่ที่ว่าไม่ค่อยโรแมนติกหรือว่าแบบ ก็คืออยู่กันเป็นแบบกัลยาณมิตรอยู่กันเป็นเพื่อนไม่มีความหวานไม่มีความแหววอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าบางคนก็ตัดสินใจที่จะไม่มีคู่ไปเลยอยากอยู่คนเดียวอยากทำบุญอยากอยู่ทำบุญอยากอยู่ปฏิบัติธรรมหรือว่าบางคนตัดสินใจบวชไปเลยอย่างนี้ก็ยังได้เลยนะครับสำหรับคนที่ได้ไพ่สังฆราชาในส่วนของสุขภาพนะครับก็ยังเป็นสุขภาพที่แข็งแรงอยู่แล้วก็ในส่วนของอาชีพนะครับ คนที่ได้ไพ่สังฆราชานะครับ ก็อาจจะตัดสินใจบวชไปเลยนะครับหรือว่าจะเป็นคนที่ชอบทำบุญเป็นคนที่ชอบอยู่กับศาสนาเป็นคนที่ชอบไปปฏิบัติธรรมอะไรอย่างเงี้ย นะครับหรือว่าจะเป็นครูบาอาจารย์ แล้วก็เป็นผู้คงแก่เรียนหรือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็น นักวิชาการอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นนักวิชาการที่มีคนเคารพนับถือเยอะแยะนะฮะเป็นคนที่มีคนให้ความเคารพนับถือ เป็นคนที่ อาจจะเกี่ยวกับผู้พิพากษาก็ได้นะครับก็เป็นผู้พิพากษาก็ได้ครูบาอาจารย์อะไรเงี้ยก็ถูกโฉลกนะครับ สำหรับไพ่ The Hierophant นะครับก็ พลังงานทั่วไปนะครับก็จะประมาณว่าเป็นคนที่มีคุณธรรมประจำใจนะครับถือว่าเป็นคนดีคนหนึ่งสำหรับ ในเรื่องของอาชีพการงานนะฮะก็จะไม่ค่อยแสวงหาอะไรเท่าไหร่ในยิ่งในเรื่องของ ความรักในเรื่องของเงินทองนะครับอันนี้ยิ่งไม่ต้องพูดถึงนะครับไม่แสวงหาเลยไม่ได้คิดถึงเลยสิ่งที่จะทำหรือว่าสิ่งที่ต้องการทำหรือว่าสิ่งอะไรที่เป็นเป้าหมายในชีวิตส่วนมากก็จะทำเพื่อคนอื่นซะมากกว่า สำหรับไพ่ The Hierophant นะครับก็คือไพ่ใบที่5นะครับหวังว่าเพื่อนๆจะได้ความรู้หรือว่าเข้าใจใน concept ของไพ่ The Hierophant มากขึ้นนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอตัวไปก่อนเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ